แกดูนั่นสิ ใช่ยายบีมหรือเปล่า เรียนจบแล้วแท้ๆ แต่ยังขายข้าวโพดคั่วอยู่อีก
ก็เพราะข้าวโพดคั่วที่ทำให้ฉันมีวันนี้
แต่ฉันว่าเธอควรจะก้าวหน้ากว่านี้นะ
ถึงฉันไม่ได้ทำงานในบริษัท แต่อาชีพของฉันก็ทำให้ฉันมีกินอยู่ทุกวันนี้นะ
อะไรฟ้า
แกดูนั่นสิ ใช่ยายบีมหรือเปล่า
ใช่จริงๆด้วย
รับแบบไหนดีคะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ บีม
หยก ฟ้า มาแล้วจ้ะทุกคน
แหม มาได้สักทีนะ
ทำไมวันนี้ช้านักล่ะ อย่าบอกนะ ว่าแอบไปส่งหนุ่มที่ไหนมา
หนุ่มเนิมที่ไหนกัน ไม่มีหรอก มีแต่ นี่ ฉันมีขนมมาฝาก อะ
โอ้ ข้าวโพดน่ากินจัง
น่ากินก็ชิมเลย
หืม อร่อยนะเนี่ย
จริงเหรอ ไหนไหน หืม อร่อยจริงด้วยอ่ะ ซื้อมาจากไหนเนี่ย
ไม่ได้ซื้อจ้า ฉันทำเอง
โห เพื่อนฉันทำขนมเป็นด้วย
งานอดิเรกไฮโซนะเราอะแต่รอบหน้าฉันขอเป็นเค้กนะ ฉันอยากกิน
ใช่ใช่ใช่ฉันด้วยฉันด้วย
ไม่ใช่งานอดิเรกหรอก ฉันจะทำขายน่ะ เออเนี่ย ฉันอะลองเม็ดข้าวโพดมาหลายเจ้าแล้วนะ แต่เจ้าเนี่ยอร่อยสุดเลย ฉันว่าจะตั้งโต๊ะเล็กๆขายหน้าหอ แล้วก็
พอพอพอไม่ต้องพูดแล้ว คิดอะไรของเธออยู่เนี่ย จู่ๆก็จะไปเป็นแม่ค้าขายข้าวโพดคั่ว
ทำไมล่ะ ฉันก็หารายได้เสริมส่งตัวเองเรียนมานานแล้วนะ ไม่เห็นแปลกเลย
เรื่องจริงเหรอเนี่ย ถ้าลำบากขนาดเนี้ยไม่ต้องมาเรียนดีกว่าไหม
นั่นสิ จะมานั่งเรียนกับพวกเราทำไมก็ไม่รู้
นี่ ทำไมพวกเธอพูดแบบนี้อ่ะ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ถ้าฉันรู้ว่าระดับของเรามันต่างกันขนาดนี้ ฉันไม่คบเธอเป็นเพื่อนให้เสียเวลาหรอก
โยก
ไปเถอะหยกเสียเวลา
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าจะกลับมาเจอกันอีก
นั่นสิ เรียนจบแล้วแท้ๆ แต่ยังขายข้าวโพดคั่วอยู่อีก
แล้วทำไมฉันจะขายไม่ได้ ก็เพราะข้าวโพดคั่วที่ทำให้ฉันมีวันนี้ ฉันภูมิใจที่ฉันขายข้าวโพดคั่วส่งตัวเองเรียนจนจบ
หรอ แต่ฉันว่าเธอควรจะก้าวหน้ากว่านี้นะ ไม่ใช่ยังขายของอยู่แบบนี้
ใช่ ดูพวกฉันเป็นตัวอย่างสิ ทำงานบริษัทใหญ่โต วันๆก็นั่งอยู่ในออฟฟิศแอร์เย็นๆ ไม่เหมือนเธอหรอกบีม ต้องมายืนหน้ามัน ขายข้าวโพดคั่วได้ทีละห้าบาทสิบบาท
ถึงฉันไม่ได้ทำงานในบริษัท แต่อาชีพของฉันก็ทำให้ฉันมีกินอยู่ทุกวันนี้นะ ฉันจะบอกพวกเธอให้นะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ทุกอาชีพย่อมมีเกียรติเสมอ
หยก แกคิดอย่างที่บีมพูดปะ
หึ ไม่อะ ใครที่ไหนเขาจะคิดว่าอาชีพขายข้าวโพดคั่ว มันมีเกียรติกัน
จริงแก
ฉันไง ฉันคิดเหมือนแม่หนูคนนั้นนะ ไม่ว่าอาชีพไหน ทุกคนก็มีเกียรติด้วยกันทั้งนั้น
นี่ป้าคำพูดพวกนั้นมันก็แค่คำพูดปลอบใจของพวก ระดับล่างเท่านั้นแหละ
ใช่ สงสัยป้ากับเยนี่จะเป็นพวกเดียวกันนะสิ ถึงได้เป็นเดือดเป็นร้อนแทน
เรื่องแบบนี้ คนที่ไม่ให้เกียรติคนอื่นแบบพวกเธอ ชาตินี้ทั้งชาติก็ไม่มีวันเข้าใจหรอก
จ้า เชิญภูมิใจกับเกียรติยศข้าวโพดคั่วของเธอไปเถอะ ส่วนพวกฉันจะเดินไปหาอนาคตที่ ดีกว่าแผงข้าวโพดข้างทางอย่างเธอ
สู้ๆนะจ๊ะแม่ค้าข้าวโพดคั่ว
ไปเถอะหยก
ไป
รับข้าวโพดแบบไหนดีคะ ร้านหนูทำสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ รับรองว่าอร่อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แต่ถ้าไม่มั่นใจชิมก่อนได้นะคะ นี่ค่ะ
อืม อร่อยจริงๆด้วย ไม่คิดเลยว่าจะอร่อยขนาดนี้ ฉันถามหน่อยได้ไหมจ๊ะ ว่ารับเม็ดข้าวโพดมาจากที่ไหนเหรอ
จากโรงงาน ซี วี เอ็ม ค่ะ หนูลองมาหลายเจ้าแล้ว แต่เม็ดข้าวโพดเจ้านี้ อร่อยและคุณภาพดีที่สุดแล้วค่ะ
จ้า เออ ผู้หญิงสองคนเมื่อกี้นี้เพื่อนหนูเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ช่างเขาเถอะค่ะ หนูไม่สนใจหรอก ยังไงก็คงไม่เจอกันอีกแล้ว
แต่ที่ฉันได้ยินหนูก็เรียนจบแล้วนี่ แล้วทำไมยังขายข้าวโพดคั่วให้เพื่อนดูถูกอยู่อีกล่ะ
หนูไม่สนใจคำดูถูกหรอกค่ะ สำหรับหนู ถ้าไม่ได้ข้าวโพดคั่วพวกนี้ หนูคงไม่มีอาชีพ ไม่ได้กินอิ่มนอนหลับ และไม่ได้เรียนจบอย่างทุกวันนี้ หนูภูมิใจที่ได้ขายข้าวโพดคั่วค่ะ
นี่ หนูสนใจจะมาเป็นผู้จัดการโรงงานของฉันไหม
คะ อะไรนะคะ
<laughs> โรงงาน ซี วี เอ็ม ที่หนูรับเม็ดข้าวโพดมาเป็นโรงงานของฉันเอง ฉันชอบความคิดของหนู อยากได้หนูมาเป็นผู้จัดการโรงงาน สนใจมาทำงานกับฉันไหม
ค่ะ สนใจค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสหนู
จ้า
เชิญ
เออ พวกเรามาสัมภาษณ์งานค่ะ
ค่ะ นั่งสิ
บีม
นี่ อย่าบอกนะว่า
เธอเป็นผู้จัดการที่นี่เหรอ
ทำไมล่ะ แปลกเหรอ
ก็ใช่นะสิ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
นั่นสิ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ถ้าพวกเธอไม่เชื่อ จะไม่สัมภาษณ์ก็ได้นะ
เชื่อเชื่อเชื่อ ฉันเชื่อ เธอเป็นคนเก่งอยู่แล้วนี่ เนาะ
ใช่ ฉันก็เชื่อ
หรอ
บีม เธอก็เก่งมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่ กับอีกแค่ตำแหน่งผู้จัดการของบริษัทนี้ เธอได้มาก็ไม่แปลกซะหน่อย
อ๋อ ใช่ บีมเก่งมาแต่ไหนแต่ไร ทำไมพวกเราจะไม่รู้ แล้วเนี่ยได้เป็นถึงผู้จัดการโรงงาน ซี วี เอ็ม ฉันล่ะยินดีด้วยจริงๆ
ใช่ เธอเองก็ได้ดีแล้ว อย่าลืมเพื่อนแบบพวกเรานะ
เพื่อนเหรอ ถ้าฉันจำไม่ผิด พวกเธอเองไม่ใช่เหรอ ที่พูดว่า ไม่น่าเสียเวลาคบฉันเป็นเพื่อน
เออ
บีม ฉันขอโทษนะ เมื่อก่อนฉันพูดไปด้วยไม่คิดน่ะ
ใช่ใช่ใช่ พวกเราพูดไม่คิดเอง เธอก็ ลืมลืมมันไปเถอะนะ
เมื่อก่อนพวกเธอดูถูกฉันไว้ตั้งเยอะ แล้วมาบอกให้ฉันลืมลืมมันไปเนี่ยนะ
เออ
ฉันละคิดไม่ตกจริงๆว่าจะรับพวกเธอดีไหม
เออ รับเถอะรับเถอะนะ ฉันจะยอมทุกอย่าง ขอแค่เธอรับเข้าทำงาน
ใช่ใช่ใช่ ฉันจะฟังคำพูดเธอทุกอย่างเลยนะ รับฉันเข้าทำงานเถอะ
ไม่ ที่นี่ ไม่ต้องการพนักงานแบบพวกเธอ คุณบีม
คะ
ฉันไม่รับสองคนนี้เป็นพนักงานเด็ดขาด
รับทราบค่ะ ท่านประธาน
ฮะ ประธาน
นิสัยแบบพวกเธอฉันไม่แปลกใจหรอก ทำงานที่ไหนก็ไม่รอด อยู่ที่เก่าไม่นานก็ออกมาหาที่ใหม่ ร่วมงานกับใครเขาก็ไม่ได้ ฉันจะบอกให้นะ นิสัยอย่างพวกเธออยู่ที่ไหนก็ไม่เจริญหรอก
ออกไปได้แล้วไป ยังไงพวกเธอก็ไม่ได้ทำงานที่นี่หรอก
ฟ้า เอายังไงดีล่ะ
เอาไงเหรอไปสิ
เดี๋ยว พวกเธอไม่ต้องไปยื่นสมัครที่โรงงานสาขาอื่นของฉันแล้วนะ ยังไงฉันก็ไม่รับ
หมดอนาคตเลยนะสิ
ออกไปได้แล้ว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ